สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราจะมาจัดการเฮทริดให้ได้เลยนะทุกคน โทษทีน้องเราเป็นบ้า เธอหยุด หยุด หยุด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 โอเคเรา invite เธอแล้วกด accept หยุดหยุดโอเคมากดอ๋อจุด จุดเลยรอบจุดเลยจุดอ๋อ โอเคมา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 สู้เลย
No.
มาสู้เลยสู้เลย ไม่เห็นอะไรเลยอะอินเทอร์เน็ตเราไม่ดีอะ ไม่เห็นอะไรเลยอะอินเทอร์เน็ตเราไม่ดีอะ
ว้าวจ้า
เราอยู่ใน
อย่านะอย่า อย่า miss out.
เร็ว กดเร็วกดอะไรไม่รู้ โอ้เนื้อของดีด้วยตื่น เออบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย